บาบื้อน่ะ อย่าเอาตึงขูดร้ายลดให้เขาเด้อลดลงลดลงลดลง โลละ จักบ่โลละเท่าไหร่บักหอยขันจะขายดี ลดเหลือ19 19ลดเหลือ19เด้อลูกเด้อ
ลดเหลือ19
ให้อีนั่งตุ๊กตาบาบื้อลดลง เหลือ19เด้อ19มันถือได้คือพอถือคุดแล้ว ขั้นลูกที่ลดลง18แห้งดีหลายเด้อ มันถือค่ะ18ให้ว่า แป๊บเดียวยืม
ครับ
ขายออกทันทีเนาะมือโชคมือแรกมือโชคมือไม้อันนี้พ่อแนะนำการค้าการขาย18 19บาทจ้า หัวนั่ง
ยิ้มจ้ะปู่
ยืมมายืม
ครับคารวะปู่ครับ
เฮ็ด ปานเพื่อเวอร์ขึ้นจะของเอาเงินนี่ก็ได้ ฮะ ยืมขอกราบคารวะขอใช้คุ้มครองบุญเพื่อเบิกบุญได้คือพ่อเพื่อเอฟซีทุกท่าน เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดคือพ่ออยากเฮ็ดถนนน้ำมือพอน่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อคู่ของพ่อท่านใจช่างเขยเลยว่าสั่นเป็นมือช่างเขยว่าสั่นว่า ถนนน่ะ ถนนพอยังบอกเลยลืม
ครับปู่
เหมากันบ่เหมือน
ปู่เหมาเท่าไหร่ครับ
ก็ยังว่าเหมาใจเหมาใจ
ครับ
เหมาโลด960มันนี่จำได้บ่เดี๋ยวนี้
900 โอ้ มันถูกบ่ล่ะปู่ อันราคา960เนี่ย
ถือชุดขั้นไปกลางช่างอื่นเขาบ่เอา
จ้างช่างอื่นบ่เอาแม่นบ่ปู่
ขั้นกลางช่างเคยเอาที่ยังก็จำยังบ่ได้เลยปื๊ดปื๊ด960จำบ่ได้จริงเนี่ย
บ่เจ้าค่ะปู่
960ขั้นคือว่าเดี๋ยวจะอีโพดอกขั้นพร้อมกะเอาขั้นบ่ท่านพร้อมกะบ่เอาว่าซั่น เมื่อคู่กับพร้อมใจอยู่ดอกเกิม
ครับปู่
เหมากันแล้ว960น่ะ ย่างกลับไปกลับมาบ่เป็นบ่ทางไปย่างลองเบิ่งดูมื้อเช้านี่แม่คู่กลับไปย่างบ่บ่มื้อคืนนี่บ่
เมื่อคืนนี้เจ้าค่ะ
มื้อคืนแม่คู่ก็ย่างกลับไปกลับมาโอ้ราคา960 มันยาวขนาด
ย่างกลับไปกลับมานี่ได้เลยบ่ปู่
กลับไปก็กลับมาซะตัวไปแล้วบ่กลับมึงจะรับบ่ตื่นเท่านั้นตัว
ครับ ครับปู่
ฮะให้ยืมมือโชคมือรับมือโชคมือหมาเด้อเด้อ
ครับปู่
จะขั้นตัวขั้นพ่อบ่บอกก็บ่รู้จักเด้อยืม
ของลูกจ้ะปู่
ครับ
อันนี้คือซื้อหนักนะ โอ้มือเหรียญอีกเลย นาย โป ระฤก ทำโน่นด้านพร้อมกับนางสาววิจิตราชาลีโชพร้อมพ่อโกชื่อวัน ร่วมบุญปูกระเบื้อง องค์เจ้าย่าเจ้าค่ะโอ้ มันคือพ่อบ่ เอาเหรียญมาเฮ็ดกระเบื้องนะเนี่ย
ครับ <chuckles>
ไม่พอเหรียญขลึง
เหลือ2 บาทเจ้าค่ะ
โอ้ยพอได้หลายอยู่ นั่นโอ้ได้หลายเกือบตัวอะไรอยู่
ครับ
คือทางเขยเนี่ย ทางเขยกับอีนั่งวิจิตตามันได้เมื่อไม่ตัว
ครับ <chuckles>
วิจิตตาสายวิโค คือมวล มันคือว่าวิจิตตามันคือได้โค ถ้ามันคือว่าเห็นมันก็ได้โค เอาอย่างนี้อ้าวให้ช่างเขยมือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึ่งหึ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อเสือเด้อ อ้าวพ่อให้ลูกดอกเหมา960พ่อก็คือให้ตามบ้านเด้อลูกเด้อบ่ให้ลดดอก ให้ตรงเป๊ะเด้อเด้อ
เจ้าค่ะ
ว่าเท่าไรพ่อก็ให้เท่านั้นละ
สาธุสาธุปู่
บ่ถึงกระท่าดอกยืม
ครับ
ช่างคือเบาอยู่ดับอยู่ก้อนพอขั้นว่า960แบบพ่อว่าเพียงว่าค่ะพอขั้นว่ามัน เพียงกับต่อลงได้พอบ่ต่อดอกยืม
ครับปู่
ให้มันเป๊ะโลดเนาะ เขาว่าจังซั่นก็ให้เขาซะ เหียนเป็นพยานเด้อ
ความฝันสร้างเสยความฝันสร้างเสยเด้ปู่
เจ้าค่ะปู่
ก็คือความฝันนั่นแหละ
ก็คือความฝันติปู่
ความจริงก็คือนี่แหละ960เว้าอยู่บ่ฟังบ่ยืม
ฟังอยู่ครับ
ก็คือบ่ฝันอยู่ บอกจริงๆว่าฝันอยู่
ครับ
เอาให้ครอบครัวอีนางขายเฮือนหรือดูกิหรือวิจิตราชาดิโช ให้โชคให้ไม้ให้ร่ำให้รวยเด้อให้ถือหวยเด้อมือนี่เฮียนเอ้ย เขียนลงไปแต่90น่ะ
อืม
ซื้อแล้วเจ้าค่ะปู่
ยังมาหือได้เรื่อง960น่ะ
ครับ <chuckles>
จะมาหือหยัง บอกอีนางวิจิตราบ่ได้บอกอีนางขายเหียน90น่ะ
ครับปู่
สูปูตาให้อีนางขายเหียนตัวได้ กูบ่ฮู้จักก็ค่ะ แต่ว่าพอให้อีนางวิจิตรา90 90
ครับ
แค่นั้นแหละเนาะ
เจ้าค่ะ
เหมือนยัง
หมดแล้วเจ้าค่ะปู่
คือได้ลงแล้วสิบัด
เจ้าค่ะปู่
กินบ่เผาไรเท่านั้นเด้อค่ะ ไรพ่อเฒ่าคือไรปู่ตา เมื่อประโยชน์แล้วเขาก็ไร
ครับ บ่ได้ไล่ดอกปู่
ก็คือว่ากินค่ะจังคือบ่ได้ไป
เออ
ถ้ากินบ่ข้าวไปว่าลืม อ้าวให้ลูกหลานทุกคนมือโชคมือราบมือโชคมือหมานนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ถามว่างวดนี้ลูกหลานจะมือโชคไหม
สาธุสาธุปู่
มือร้ายบ่พอ ตามกำลังนะลูกเด้อ
ครับ
ตามกำลังของเราให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่ ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอ ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อที่ FC ครับทั่วโลกทั่วประเทศรอคอยนะครับโชค ลาภจาก ปู่ชีพขาวปู่ตานะครับเนาะปู่ชีพขาวปู่ตา ครับผม ก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาและก็แม่ครูหอมหวนนะครับโดยบรรดาในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนนะครับมีแต่สุขแต่มานแต่ดำแต่รวย ครับผม ปู่บอกขึ้นไปที่แรกนะครับหลังจากล่ำถวายแล้วนะครับขึ้น ครับเอาตอนล่ำครับล่ำแม่ครูเพิ่นบอกว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันนะครับเพิ่นฝันครับฝันว่าได้เหยียบอุจจาระนะครับอุจจาระคือว่าเหยียบขี้นะครับเหยียบอุจจาระหรือว่าเหยียบขี้นะครับเนาะครับก็แสดงว่าแม่ครูสิได้โชคว่าซั่นแม่ครูเพิ่นก็ว่าว่าซั่น ครับแล้วก็ ครับขึ้นไปที่แรกปู่บอกว่า3กะมา5กะมาเด้อครับเด้อ3กะมา5กะมาครับ3กะมา5กะมาครับบ่ดีดีบ่ดี3กับ5นี่มานำกันอาจจะเป็น3 5ค่าน้ำลายราคาปลาร้าก็ได้เนาะครับเนาะแล้วก็ปู่บอกว่าปลาร้าราคาถูกเป็นถูกกว่าซั่น35 บาท FC ก็พิจารณาเอาเนาะครับแล้วก็ ปู่บอกว่าสร้างบุญสร้าง17 บาทก็ได้แล้วก็ปู่บอกว่า AOR AOR ก็คือคำว่า AOR ปู่ก็คือ106เนาะครับเนาะเฮาก็พิจารณาเอาแล้วก็ปู่ตาให้ค่าพวงมาลัยให้แตงโมไปเฮ็ดพวงมาลัยให้พ่อสาธิตเนาะครับเนาะพ่อสาธิต6 6 69นะครับ69อาจจะเป็น619หรือว่า69เนาะครับเฮาก็พิจารณาเอา69 19 6 16จังซี่แหละครับ แล้วก็ ปู่ตาบอกว่าลืมบ่ได้ก็คือ997ปู่บอกคุณสาริสาเนาะครับจำได้บ่บอกพ่อบอกไว้ซั่นว่าอันนั้นละซั่นว่าปู่บอกคุณสาริสามี677กับ บอกสร้างเลข677แต่ว่า ให้เอาไปส่งหอปู่ตาหอปู่ตาคือ997นะครับมี2ตัวเลยครับปู่สั่งนำคุณสาริสาก็คือ677แต่ว่าให้เอาเงินคันถือแล้วเอาไปส่งอยู่หอปู่ตา997ครับผมกับพิจารณาเอาแล้วก็ปู่ตาให้คุณกิตติชัยเนาะครับคุณกิตติชัย97ครับผม FC จากคุณนะครับทาง ชลบุรีเนาะครับเนาะแล้วก็ปู่ตาให้คุณ อ่อนนิชาครับถวายแว่นถวายแว่นสายาแว่นตาก็คือ50 96นะครับให้คุณอ่อนนิชาครับนั่งเครื่อง96 ครับขอโทษนะครับเด้อแบตเตอรี่เบิดคือปู่วายดีแหละครับแบตยิ้มเบิดเนาะครับเนาะโอ้ ครับขอโทษขออภัยครับผม ครับแบตเตอรี่เบิดเนาะครับเนาะครับ ใส่ชาร์จมาชาร์จแล้วครับ ครับแบตเตอรี่แอดยิ้มเบิดแป๊บหนึ่งครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะครับอ่ะมาต่อเนาะครับ ครับผม ครับปู่ตาบอกว่าลืมบ่ได้ก็คือ997แล้วก็ปู่ตาให้คุณอ่อนนิชาครับนั่งเครื่องบินมาเนาะครับนั่งเครื่องบินก็9 96เนาะครับแต่ว่าให้มาถวายแว่นตาปู่ครับผมครับสุขๆมันๆแล้วก็ ปู่ตาครับให้แตงโมเนาะครับ9 69เนาะครับ69ครับอาจจะเป็น619หรือว่า16หรือว่า19นะครับคือโค้งสุดท้ายปู่แล้วครับแล้วก็ ปู่ตาครับให้ไอทิดจอย101ก็คือ96ก็เป็นตัวเดียวกับแตงโมนะครับเด้อ96นี่ครับก็เป็น916จังซี่ก็ได้เพราะว่าของแตงโมนี่69เนาะครับ69ครับอาจจะเป็น619หรือว่า1619ครับผมเฮาก็พิจารณาเอาครับ ครับสาธุสาธุนะครับเนาะ ครับแล้วก็ปู่ตาให้นั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับนั่งก๋วยเตี๋ยวเรียถ้วยเนาะครับ70นะครับ70อาจจะเป็น70นะครับครับก็ตรงกับความฝันที่ FC เพิ่นทักมาบอกแอดยิมครับแล้วก็ปู่ตาให้ตุ๊กตาบาร์บี้19กับ18ว่าถือดีดีว่าซั่นว่านี่ครับเป็นนี่ครับแนวทางเด้อครับเด้อตุ๊กตาบาร์บี้19กับ18แล้วก็ปู่ตาบอกยิ้ม ปู่ตาบอกยิ้มยิ้มราคาเหมาถนนนั่นเด้ กับสร้างเสยน่ะถือซั่นว่าเหมาราคา960ย่างกลับไปกลับมาได้ว่าซั่นว่า960ย่างกลับไปกลับมาได้แล้วก็ปู่ตาให้ วิกิตาหรือว่า เกยุกินะครับหรือว่าเกเหียนครับ90 90เด้อครับเด้ออันนี้ปู่ให้เกยุกิหรือว่า วิกิตาเนาะครับเป็นคนผู้เดียวกันว่าซั่นว่ากับพิจารณาเอาครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับเลขคำนวณของแม่ครูนะครับเลขคำนวณของแม่ครูครับก็คือ 8 กับ 3ครับเลขคำนวณของแม่ครูเนาะครับเนาะ8 กับ 3ครับเฮากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ8 กับ 3ครับ8 กับ 3ครับเลขคำนวณของแม่ครูนะครับ8 กับ 3เด้อครับเด้อมา8 กับ 3งวดวันที่16ตุลาคมพศ2567ครับมา8กับมา3ครับเฮาก็ ครับพิจารณาเอาครับอันนี้เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับก็ขอ FC ทุกๆท่านเนาะครับ ครับสายบุญขององค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาครับมีแต่สุขแต่มานแต่ร่ำแต่รวยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเนาะครับเนาะครับผม ด้วยบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาครับสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆก็มาฟังรอฟังยิ้มอีกสรุปอีกเทื่อนึงเนาะครับหลังปู่ให้โค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงครับว่า ปู่ตาสิประทานโชคให้ตัวใดครับก็รอติดตามอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับครับพ้อกันอีกประมาณ5 โมงเช้าครับผม